การรักษาภาวะซึมเศร้าด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นทางเลือกหนึ่งนอกเหนือจากการใช้ยา วันนี้นายแพทย์สมรักษ์สันติเบญจกุล จะมาเล่าให้ฟังว่าเครื่อง dTMS ช่วยรักษาได้อย่างไร ไปฟังกันค่ะ
ตัว ที เอ็ม เอส เนี่ยย่อมาจาก Transcranial Magnetic Stimulation นะครับ Transcranial ก็คือผ่านกะโหลกศีรษะเข้าไป Magnetic ก็คือใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า Stimulation ก็คือการกระตุ้น ปกติก็เป็นนวัตกรรมที่ใช้รักษาคนไข้โดยการกระตุ้นสมองแบบหนึ่ง dTMS หรือ Deep ที เอ็ม เอส นะสาเหตุที่ชื่อ Deep ที เอ็ม เอส ก็คือมันปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตำแหน่งเดียวกันแต่ลึกกว่านะครับแล้วก็ปล่อยในตำแหน่งที่กว้างกว่า โดยปกติเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงทดลองกันหลายโรค เอฟ ดี เอ ทางสหรัฐเนี่ยยอมรับแล้วก็จะมีโรคซึมเศร้าโรคภาวะตื่นตระหนกหลังจากเจอ ความหวาดวิตกก็คือ พี ที เอส ดี นะสองโรคเนี่ยจะเป็นที่รู้กันว่าใช้ ที เอ็ม เอส รักษาได้ดีนะครับแต่โรคอื่นๆอย่างเช่นอัลไซเมอร์สมาธิสั้นออทิสติกนะครับหรือว่าวิตกกังวลเนี่ยยังอยู่ในขั้นที่จะต้องเก็บข้อมูลดูก่อน ก็ด้วยข้อบ่งชี้ของเครื่อง ที เอ็ม เอส นะครับรักษาสองภาวะหลักๆก็คือซึมเศร้าและ พี ที เอส ดี นะครับตอนนี้ในเรื่องของซึมเศร้าเนี่ยเริ่มต้นของ ที เอ็ม เอส เนี่ยใช้ในการรักษาซึมเศร้าของคนไข้ที่ดื้อยา นะครับคนไข้ดื้อยาจากการรักษาด้วยยาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเอามาทำรักษาด้วย ที เอ็ม เอส เนี่ยจะดีขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะตอนนี้กลไกการออกฤทธิ์ของ ที เอ็ม เอส เนี่ยมันจะแตกต่างกับยาก็คือเป็นกระตุ้นสมองโดยตรงแล้วก็กระตุ้นให้การทำงานของสมองเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยถือว่าสูงกว่ายาณปัจจุบันเนี่ยก็มีคนพยายามเอามาใช้ ในเคสซึมเศร้าที่ไม่ดื้อยาเป็นผู้ป่วยที่รับผลข้างเคียงของยาไม่ได้นะรับการรักษามานานแล้วยังไม่ดีขึ้นอยากจะให้ดีขึ้นเร็วๆนะครับหรือ เป็นการรักษาด้วยเสริมไปร่วมกับการใช้ยาอันนี้ได้หมดเลยนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือไบโพล่าที่มีภาวะซึมเศร้านะครับในคนไข้ไบโพล่าเนี่ยถ้าเป็นเฟสที่ซึมเศร้าแล้วเนี่ยจะมีข้อจำกัดในการใช้ยาอย่างมากเพราะว่ายาซึมเศร้าหลายๆตัวเนี่ยสามารถกระตุ้นให้ไบโพล่าเนี่ยกลายไปเป็นอารมณ์ดีเกินเหตุนะครับดังนั้นเนี่ย ยาเนี่ยมันเลยมีข้อจำกัดคนไข้ก็จะไม่ค่อยฟื้นตัวจากเรื่องซึมเศร้าแต่ตัว ที เอ็ม เอส เนี่ยสามารถทำให้คนไข้ดีขึ้นได้โดยไม่ทำให้อารมณ์ดีเกินเหตุ จริงๆคือ ที เอ็ม เอส เนี่ยรักษาคือโรคซึมเศร้าเนี่ยคล้ายๆกับอาการออกฤทธิ์ของยาปกติสมองของคนเราเนี่ยมันทำงานโดยสารเคมีนะเพราะนั้นเวลาจะปล่อยสารเคมีออกมาเนี่ยในสมองเนี่ยมันจะมีการปล่อยประจุไฟฟ้านะครับซึ่งไปเป็นตัวกำหนดว่าสารเคมีจะออกมามากหรือมาน้อยในคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยการปล่อยสารเคมีหรือการรับสารเคมีเนี่ยมันจะผิดปกติไปนะมันก็จะเป็นประโยคฮิตๆว่าเนี่ยคุณเป็นโรคสารเคมีในสมองผิดปกตินะครับตอนนี้ยาเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดก็คือยาบางทีก็ออกฤทธิ์ต่อสมองบางส่วนนะครับแล้วออกฤทธิ์ไปแล้วเนี่ยบางทีไปเจอส่วนที่มันเป็นผลข้างเคียงของยา ตัว ที เอ็ม เอส เนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์โดยการกระตุ้นสมองโดยตรงนะครับแล้วการกระตุ้นสมองส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหนี่ยวนำให้การปล่อยประจุไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เท่ากับว่ามันเหมือนกับไปปรับให้มันสมดุล แล้วมันไม่ใช่ปรับเฉพาะส่วนที่เรากระตุ้น แต่มันจะไปปรับในส่วนทุกส่วนที่มันเชื่อมโยงกับไอ้สมองส่วนที่เรากระตุ้นด้วยนะครับทำให้สมองของคนไข้เนี่ยกลับมาทำงานเป็นปกตินะเราเรียกปรากฏการณ์เนี่ยว่า normalization ก็คือกลับให้คนกลับไปทำให้คนไข้เนี่ยกลับสู่ภาวะปกติ ในในคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยอาการแตกต่างกัน บางคนซึมเศร้า บางคนกังวลเยอะ บางคนเฉยเฉยนะครับ ตอนนี้สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าสมองแต่ละส่วนของคนไข้ซึมเศร้าเนี่ยทำงานมากน้อยไม่เท่ากันนะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสัดส่วนของอาการเนี่ยไม่เท่ากันไปด้วยนะครับ ตอนนี้คำว่า normalization ก็คือการเหนี่ยวนำให้สมองส่วนต่างๆเนี่ยกลับไปทำงานเป็นปกติ ส่วนที่ควรทำงานเยอะอย่างสมองส่วนหน้าเนี่ยมันทำให้คนเราควบคุมความกังวล ควบคุมอารมณ์ได้ดี แถมทำให้เราสดชื่นมีมีชีวิตชีวา มีแรงจูงใจในในการทำงานเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มให้มันทำงานเป็นปกติ ซึ่งคนซึมเศร้าเนี่ยสมองส่วนนี้มันจะ drop ลงไป ส่วนสมองที่มันเป็นตัวที่ควบคุมเรื่องของอารมณ์ หรือกระตุ้นให้คนเรารู้สึกกังวลเยอะๆเนี่ยในคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยสมองส่วนนี้จะถูกกระตุ้นได้ง่ายนะ การรักษาด้วย ที เอ็ม เอส เนี่ยก็จะไปทำให้สมองส่วนนี้มันทำงานลดลงหรือ sensitive น้อยลงนะครับเพราะนั้นเท่ากับว่าส่วนที่ควรจะเยอะก็ต้องทำงานเยอะ ส่วนที่ควรจะทำงานน้อยก็ต้องกลับไปทำงานน้อย อันนี้คือ normalization อันดับแรกก็ต้องยืนยันวินิจฉัยก่อนนะครับ เพราะว่า ที เอ็ม เอส เนี่ยก็คงดีกับคนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้าจริงๆนะหรือเป็นไบโพล่าที่อยู่ในภาวะซึมเศร้านะครับอตอนนี้ถ้าสมมุติว่าสนใจเนี่ยก็น่าจะต้องปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้นะครับว่าเหมาะสมในการทำหรือเปล่านะครับเพราะว่าในการรักษาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงสองเรื่องหนึ่งก็คือประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพจะเกิดขึ้นก็คือต้องตรงกับโรคนะครับอีกอันนึงที่ต้องคำนึงถึงก็คือความคุ้มค่านะครับเพราะว่านวัตกรรม ที เอ็ม เอส เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เพราะนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับหากหากตัวคนไข้แต่ละรายเนี่ยใช้การรักษาด้วยยาที่มันราคาไม่แพงนะครับแล้วมันหายได้เนี่ยจริงๆอยู่แบบนั้นก็โอเคฮะเพียงแต่ว่าถ้า อาการรักษาไปแล้วเนี่ยมันดีขึ้นไม่เต็มที่นะครับ ที เอ็ม เอส จะเป็นตัวเลือกอันหนึ่งที่ทำให้ดีขึ้นเต็มที่ได้ แต่คิดว่ายังไงก็คงต้องเริ่มต้นที่การปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้เพราะจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าทำแล้วดีไหมหรือว่าควรทำหรือเปล่า